่ันผู้ชมซาม่ามะเจ้าเก่าเจ้าเลื่อมยังมอยอมเนะลาสุดออกมาลาพี่น้องไทยอีละเออลาคนผมมาเอาโค่นนะผมมาออกมาข้อถี่น้องไทยว่าเหตุยังลงไปกับข้อถทดเพรอภัยเกิดน้ำสาดข้อถทษแทนคนผมมานั่งเบาโกตองไปข้อถทดเนาะข้อถทษไปอียังอคนที่เบานั้นคือพวกสดิมโอ้่ันผู้ชมเนาะบ่ซำนึกยังเลยเนาะแห้งไปกันใหญ่สัมปะเนี่ยไปบอกเขาว่าสดิมเลยนะเออ เป็นบบบไม่เ้าจีบตะทขวงไม่เ้าเช็ดอีหยังมีบ้านเมืองเขาเพิ่นเพิ่นลำดุลเขาก็ต้องลำดุลช่วยกันเป็นแบบเออคนที่บ้าบเร์เซ็นดีนั่มคนที่บ้านนั้นเป่าไอ้คนพม่าากวกสะดิมเป็นแบาอ๋อแลกในทางงานนี่เนาะกาบอาจะได้ว่าบระต่องขอโทษพม่าบอดทิดอืมจะขอโทษเขาอีหยังเนาะคนที่บพร์เซ็นดีนั่มคือคนส่วนหน่อยเป็นแบบอ๋อคนไทยลอยเพอร์เซ็นต์ในนั้นสมือนี่เนาะเขาเกลียดพม่าน่ะได้จะจังกาบอกว่าส่วนหน่อยเนาะ นั่งมาว่าอะไรจะได้บัวสวนหน่อยแถมไปลาเขาอีกว่าสะดิมพวกสะดิมเนาะคำว่าสะดิมนี่หลบก่อนแล้วก็ใส่ทุกคนก็น่าจะดูเป็นในนปปจนนเนาะเออลาสุดนั่งย่งมายอมอยู่เนาะใส่พี่น้องคำว่าใส่ลากคนไทยว่าสะดิมอ,ดอี่เด้อโอ้โหแรงในงานเนาะทั้งทั้งที่เพื่นอนนุ่นสานเพื่อนออกมาขอโทษเพ,พื่อนมาย่อมจะไปขอโทษทําไมเราไม่ได้ผิดแบบเออคนไทยส่วนมากเขาก็เห็นใจพายเห็นใจมึงไม่พายเห็นใจหรอกเนาะเออมิทเขาต้องข้ามค้ามขอโทษเอาหน่อมต้นแค่นี้เนาะ บาเข้าหยัดซอยเพิ่งเขาก็ซอยยันแหละแต่พอเพิ่งเก่าเล่เาก็ระเบียดซอยเสมอนี่อะไรเวลาเข้าเพิ่มอีกว่าสะดิมเป็นปะคนไทยทนได้ข้าใจให้ข้าใจมึงทำเนาะโอ้โหงานนี้ครับผมในเบิ่งคลิปแตม่มาชมตาผมาชมกับอาเซียนเนี่ยและสองอื่นเนาะถ้าก็เช็ดลองจำซ้ำเติมอีกว่าคลิปนี้เล่าวา่าจะได้หนครับผมเบิ่งต้องกันว่าจะได้ ่าละคะขอโทษเรื่องอะไรคะคนพม่าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็เข้าใจอยู่ในประเทศเขาแม้ออกไปประท้วงไม่เห็นใจเจ้าของประเทศเลยไม่ไม่เกรงใจเจ้าของประเทศเลย ไม่ใช่ไม่เกรงใจนะแต่เกรงใจไม่ใช่ว่าไม่เห็นใจแต่เห็นใจรู้ไหมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนะ่ยก็ต้องเห็นใจกันก็ต้องช่วยเหลือกันแม้น้องค้านางเอกจังเลยนะแม้ออกมาขอโทษแทนสังคมออกมาขอโทษแทนชาวเยอม่าทุกคนจะนางเอกเกินไปป่ะฮะทั้งทางที่คนพมา่าทุกคนไม่ได้ทําผิดอะไรเลยไอ้ที่เขาออกมาพูดอ่ะเขาเป็นไอ้พวกสลิม น้องเข้าใจอะไรไหมแต่พี่ไม่ได้ว่าอะไรน้องหรอกนะแต่น้องจะพูดอะไรอะ่ะ คือน้องก็ต้องเห็นความเป็นจริงก็เข้าใจแหละคือไม่ใช่บ้านเมืองของตัวเองแล้วมาทําแบบนี้ไม่มีใครอยากจะออกมาประท้วงไม่มีใครอยากจะออกมาแบบเดินเล่นในแบบถนนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยน้องก็ต้องเข้าใจนะเหตุการณ์ทุกๆอย่างอะ่ะบ้านเมืองเราเขาบังคับเราก็เลยก็ต้องทํากันแบบนี้ไม่ใช่ว่าอยากจะทําแต่คนไทยทุกคนเขาเห็นใจนะเขาเอาใจช่วยวเขาอยากให้คนพ่พา,าทุกคนชนะ แต่น้องอะไรเนี่ยทำตัวนางเอกไม่ใช่ละครนะจ๊ะอย่าทำตัวเป็นนางเอกเยอะไม่ดีค่ะน้องพี่จะบอกไว้ให้แหมนางเอกเหลือเกินไปเล่นละครไหมล่ะเผื่อเขาจ้างแม่มาขอโทษแทนชาวพมา่าทั้งประเทศไม่ต้องขอโทษแทนแล้วค่ะไม่ได้ทำอะไรพิดจะบอกให้แค่ออกไปประท้วงเพต้องข้อโทษน,นะ่ไไอ้พวกสดิม คนที่มาบอกไอ้พม่าไอ้พวกสาดิมโอ้โหจานผู้ช่วยผมรู้สึกยังไงเนาะแรงเนาะผรู้สึกว่าแรงบัวทำเนักบัอีหยังเลยเออเป็นมาคนไต้ส่วนหน่อยเไอ้มาที่ว่านั้นมัาบอกไอ้คนพม่าส่วนร้ายเข้าใจเขาเข้าใจอยู่ตีนะฮะเบมึงบอออกในสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงเขาขี่กันเขาขีดทีนาโดยเฉพาะมึงบอกมึอกแบบนี้เขาแหงสิเกียรติค่ะมึงโดนมาหลอดหนึ่งเลยนะยังมาลาดบุตรี่นี่เอาแล้วงานนี้เนาะเออ พี่น้องไทยรับรองบอหอยเยียมเล่นพินไทยนอน,น,นเออที่จริงคนลมชาติจะเคาออกมาข,อ,ข,อ,ขอโทษนะจีเห็นดีน้ำเขาเออรื้ว่ากับตัวกับใจก็อานไ,ไปตกงานนะมวันตีหูวันตีตัวเองตกงานหูแล้วว่าสภาพถานการตอนนี้เป็นยังไงแท้มาเอาซัมเตอร์มีพวกสดิมเออพี่น้องคนไทยเป็นเข้าใจเป็นใหญ่นคนพม่า,มาน,ะนะสนะอิย่างเนีเออ่ยเป็นกระดูกเนี่ยพวกจะชุ่วมากนี่ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาสุนมในตอนนี้ที่ผ่านมากกัสางพญหามากตลอดเป็นกระดูส้นใจเนาะ พัดบานเมื่อพวกเจ้ารอดหนึ ì, ่งเขาหาของพวกเจ้าแหละที่พวกเจ้าอยู่ว่าอยู่ประเทศไทยเสมอที่พวกเจ้านี่ดีไพ่มาไทยกับพอนี่แะขอหาที่เจ้าบอกว่านี่ไพ่การเมืองวันนี้สงคขาวยังกันเลวแต่นี่แหละหาขออ่างตรงนี้แล้วมาหาอยู่วันเมืองเขาชาวสมุเอเนาะที่เขาเขาหายพวกเขาโกรธเกลียดพวกเจ้าเขาบรา้โกรธเกลียดเด็กพวกเจ้ามากดีไพ่ได้บ้านนเมืองเขาเรากเกลียดโกรธที่พวกเจ้าสั่งปัญหาให้บ้านเมืองขบุญไหว้เขาไปยุกตการเมืองเขาเขาใจว่าอีลาแต่เขาไปในเฮ็ด ลำย่างอะไรเต้าองพันเนี่ขอยกชิบข้อเก่ากายเนาะพิยุงการเมืองขอุ้งคนั่นแหละเออเขาไปประท้วงเกี่ยวกับมียังมียังมาตาราหน,นึ่งสองอันขอยกชิบข้อบอกบทุกคนขนาดเสีเนในดอกผิวเสียวเนาะ,ะเออแถมแใ่งงานพิษกฎหมายในงานเถื่อนแห้งลายนี่แหละที่เขาโกรธเขาเกลียดบอกว่าบวชหนาเขาท,ทั้งที่เขาก็ซอยไล่สิ่งหน้าอย่างอมึงยังไม่หนาวะแบบนี้นะไปข้อโทษอีกอย่างห้าวบทพิษพม่าบทพิษสิบหกข้อโทษแทนพม่าอีกอย่างเออไล่เขาไปแสดงละครมึงเหรปแสดงละคระเนาะไปแสดงละคร ดิ่งหมดละโอ้โหูมนคิเหตนาเหตตาท่านผู้ชมมันย่อเยอะจะได้บรดูดุมันไม่จีตสานึกเลยว่าผิดแล้วมันไม่จิตสานึกเลยว่าตัวคุตัวขอโทษนะแต่สิ่งที่ว่าเหตุตรงไปก่อนน,นั่นนีออ่สิ่งที่บอกก่อนนั่นไปน,นั้นนี่มันบบถือจะคำเลยเออมันเขาจะเหตุผลอยู่ตนินี่เขาจะเหตุผลอยู่บอกคนไทยเกียดเดือดมีอย่เนี้มันคิดว่าอคนไทยเกียดเรื่องคนพม่าหม่าสนุม่มเรื่องเดียวนี่บอกมันมีได้เรื่องเลยเลยอ ผู้วิธีนี้เม็นแม่คือนเรื่องเจะออกพระสนุมเกิดไว้เหลืก่อการหมอกการเมืองอันนี้เพื่อนเห็นม่าอะไรที่ผ่านมาเนาะเพื่อนเกียนไล่สิ่งไล่ยางที่พม่าเหอุู่ตอนนี้ต่างกลุ่มต่างแก๊งอืมขายของเถื่อนแย่งอาชีคนไทยมึงหูอีบ่เนี่ยบูหูมึงจะเบาเนาะู้หูบูหูบูสมนึกยังเลยออกมาเอาเอาไ้แล้ว้านนี้บัจบไปไงนี่น้าหนี้บัจบไปไงนี่เขาว่าอีกงาเขาว่าบังหน้าของสีมืดอยู่ดอก เมื่อเห็นหน้าตาที่ลสำนึกบ่มีเลยแรกแรกคนพี่น้องไทยเบิ่งอาจ่ะคิดว่านั่งสำนึกได้สำหรับขวานเบิ่งคนนึงสิเก่งอยู่หรอกเบิ่งหน้าตาเบิ่งเบิ่งท่าท่าเบิ่งดีล่ามึงเดียวนต่เบิ่งแล้วขีดแขนยังเบี้ยปากเบี้ยซบวนโอ้ยขนาดนสำหรับข่อยเลยเพราเบิ่งนั้นขัดเขียวต่างเนาะไปล็อกขาหรืออะไรกันหรือวะโอ้โหเบิ่งคนนี้สิมึนตะตุ่นเลยล่ะตั้งแต่เขาอัดคลิปมาเขาไม่เคยเจอใครโดนแล้วโดนอีกยังมวยย่อ ทุกคนโดนรอบหนึ่งเขาก็ออกมาขอโทษห้องให้เนี่นะขอโทษด้วยไปเรียกว่าขอโทษกะเงียบไปเลยอันนี้นั่งในตีนาเสือเมื่อโมมี่ยังเกิดขึ้นเมื่อนั่งบทเหตุทิดอีศยังเมื่อนั่งบทสำนึกอียังเลยปกติเมื่อเดิมทุกอย่างโอ้โหเห็นในขั้นเขียวแท่นพี่น้องไทยจักกรถือเนาะอุ้ยบอกอุ้ยกระถือผู้หญิงแบบแบบโอ้ยอยากขายเป็นผู้ชายเนี่ยจักรถือพี่เนาะโอ้โหตำผู้ชมเห็นในขั้นเขียวต่างเนาะเบิร์กที่ไหนตำผู้ชมคิดว่านั่งสำนึกอบอกโมมี่ความมึนนี่ต่าง กวนกวนโอ้ยขนาดบม่มีที่มาสิเออข้อถดดึงใส่หนันสิเหมือนฝักปวกเพิ่นออกมาขอโทษน่าสิเข้าใจฝักปวกเพิ่นอันนี้บ่มีไปหายก็สั่มเนาะสิขอโทษยังบ่ได้ผิดอืกคนมาาพม่าคิดสิขอโทษอีหยังคนที่บักบอกคนเขามาไอ้พวกสะดิมเนบบแรกนี่เนาะแสดงว่าคนไทยแปลกาบเอร์เซ็นต์พใจพม่าตอนนี้เป็นพวกสะดิมแต่คนคิดพวกนั่งไหนะนั่งคิดว่าคนคนไทย เก่าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์ส this, like like it, it Usually, it, right ่วนนี้มาพอใจเป็นสดิมแสดงว่าคนไทยเป็นสดิมเป็นประเทศดิแต่ว่ามึงบอกแบบนี้ไหนมึงบอกว่าเขาเป็นสดิมเนาะเข้ามาสดิมนี่เขาเห็นแต่พี่นั่นเวลากัางเขาเขินมบการเมืองนะเขาจีบว่าคนในบริเวณเขาขังเขาเขาจีบมาซาดิมเป็นเขาเขินมบการเมืองี่ลองไทยเขาเขินไว้เนาะคนเดียวนี้เกี่ยวข้อเก่ากายเขาเห็นนิ่งอยู่นิ่งซองดังคนคนหนึ่งไปเดินมาสดิมสดิมเนาะคนเดียวบริเวณดีน้ำทันนี้ยังอะไรแต่เขาบมาคอยอยู่เนาะในว่านั่งใส่ข้ามมาสดิมพวกคนไทยนี่ ใส่แก็ยังพาพ่อไว้นะเขาลงโทษไปแล้วไล่ออกจากง,งานครั้งที่สองขังที่สามโอ้โหเกินไปมั้งเนาะมึงโมเอนพอแม่มึงโมเอนจะโอ้โหเสียร์สลาเชียใจด,ดีว่ะมึงโมเอนคนในประเทศเขามึงเชียราบอกให้แบบนี้ทน่นจะีรพระตาเขาอีกอ๋อคนไทยส่วนหน่อยอืมที่ว่าบักบอสพ่าไอ้พวกชะดิมแม่พี่ลองไทยคอมเมนต์บอกดูตอนนี้ เป็นคือนางเบาอีกบอกบางคนไทยส่วนหน่อยที่ว่าบวกละหมาที่มักบ่อพม่าพี่ว่าเกียดชังพม่าในตอนนี้วนหน่อยอยู่ดิขอบอกคำเดียวบาลอย่เปอร์เซ็นต์ส่วนประเทศได้แล้วกับอะไรเนาะบุหูนั่นนั่งเบิงจังไรบาคนไทยส่วนหน่อยที่ว่ามักบ่อพม่าชมื่อนี้มันลอยได้ไลขออนุภูมิเกาชิดเก่าขอหล่อเปอร์เซ็นต์ในรดพม่าคนไทยทั้งประเทศเดียว่าเกียดพม่าเลยสมือนเนาะดยเฉพาะผมก็งงแบบนี้แซงซ้ำเติม หยับย่ำซ้ำเตอร์ไมเขาเกลียดไปกันใหญ่งส่อาอุ้ยมันบอกว่าสิเขาเขาเขาสกับมาบอกกับมันดีเหมือนเดิมเนื้อมือนเจออีนอินหมื่นแบบนี้เนาะพวกอินหมื่นป่ลราผู้หญิงนะตัวเมียอาจารย์ก็ขอโทษเนาะแต่เบาหยาวไข่อยากเบาๆยาวคข่แห้งๆจะไปเป็นผู้หญิงนี่เปลี่ยนติดมูนี่แหละเป็นผู้ชายใส่เต็มที่หรอกโอ้โหเปรี้ยชีวาเนาะโอ้นยังขันเขียวตาเขาเบิ่งท่าทางของนางนะสแสดงเขาสุกขอยนะมึนมึนสุดๆเลยล่ะมึน บ่อะไรคำเดียวโมมี่คำบา้าเบิ่งคนนี่โมมี่คำบ้าสีย่อมคนนี่ไงเบิ่งคนมาชิวมีคำบา้าดูซึกสำนึกเบิ่งคนนะชาวเราพู้ซึกนะมึนตะลางเนี่ยตางหากนะคนดาราหนะมึนนี่นอนหนังเนะน,น,น่ยบ่ธรรมดาเนาะชาวบ้าชาวบ้าคนอยู่ข้าง,งดานศิริวัว่าน่าเป็นคนยังไงบางคนชาวคนธรรมดา,าเขาลวนรอ,อบรอบหนึ่งซองหลอดพกักกรหายหนาไปแล้วหรือว่าคือบางคนคือทุกคนเห็นแหละอ๋อว่าหองหายเขาโทษ อันนี้นั่งโมมีม่ด้วยโมมี่แถมมาลาเพิ่มอดิ ừ. ไอ้พวกสะดิมที่บอกพอมาส่วนไล่ ừ. จะได้มาสะดิมตัวเอาละครว่าสมุนคนไทยเป็นพ่อใจส่วนไล่อยู่แล้วมันกล่าวบอกจะได้มาส่วนหน่อยที่เราพบพ่อใจพมา่ามันหูจริงไหนสมุนชวนไล่อะไรเวลามึงหูจริงไหนไม่งานนี้เนาะพี่น้องไทยเดือดร้อนเก่าเลยไงเพราะว่าประจุเป็นไงแต่ล็อถขาเบิ้งมาอีนี่สิเกิดขึ้น บอกอะไรข้าเดียวบุหูแหละแม่กฎหมายสิเอายังนั่งมาได้ระวังกฎหมายใต้ดินเดี๋ยวระวังเอีดาเอ้ยมึงออกไปข้างนอกมึงระวังเนอมึงระวังใช้ใต้ดินเนาะใช้ใต้ดินอืมจันนาสิดูนะว่าใช้ใต้ดินก็ใช้ถือตอกอันใดดีวันเนาะเพราะว่าทั้งที่ดีใช้ถือตอองดีสุดใช้ใต้ดินนี่บุหูยังจะเกิดขึ้นนะมึงอะสิโดนชานตีานักนักกวี่คิดกระไรเนะเขาบ่โดนในน่องวะงานนี้ก็ไทยเดือดเนอะออกไปข้างนอกสัเทาเห็นไหนยู่ข้างนอกบอกอะไรข้าเดียวอีนี่โดนเนอะ ปางต้อเต็มแบบนี level, ้รองปางผ้า oh. ช่วยนอนเนาะโบลูเนาะมาไพ่ส oh. ีเห็ดนะที่นั่นแข่คนไทยทั้งประเทศบ่พอใจนอนทำดึงเราไอ้ทำซาดิมมึงเบาตอนแรลกกะเจ็บพราแห้งเนี่ยมึงเบาว่าเบาหลอมนี่ยำแล้วยำอีกไอ้พวกซาดิมไอ้พวกซาดิมโอ้โหแรงอีโออีโออยากไห่ไอเด็กซ้ําขอลานําเลยเนาะเจ้าฉันมาสีเนาะเพรเผือกดําเนยได้งานต่างดาวดอกเก็บเผือกเชียวเข้าบริษัทหรือว่า โบมีโบเมนโบเมนโบเมนานาในงานต่างดาวข่อยชิบุยุงด้ยเนาะอันนี้ครอบเผื่อนตบ้งในขอลาตเมนนิดนึงเนาะแต่ว่าฉันมาสีเสพห้คินมาขอหยาบข่ายข่อยสดข่อยแทนนะคกันขอครอบขืนแทนพี่น้องคนไทยขอครอบขืนแทนเป็นไปไหนเนี่ผู้ชายขอไปลาเตมทีอีดอกนี่เป็นผู้หญิงเนาะลาลายไม่แต่ทีเป็นหนาตัวเมียเออจาว่าจะได้สิจาวาคนอื่นเขาชิบูว์ข่อยเป็นหนาตัวเมียลาผู้หญิงมันมันโมเมนพ่ออนะอือเอาละข้อสิบวารายซ้ำนี้เนาะทุกคนคอมเมนต์ลาได้แล้วกัลาเตมทีอีดอก แต่คอยบอกได้บอกได้เนาะคอยออกกล่องกัน่ะนะบอกได้มันก็มันโมคือผู้ชายมันต้องบอกให้เกิผู้หญิงเนาะอะไรท่านผู้ชมเงาเกินไปละวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะบอกอะไรท่านี้อีนี่สุดๆเลยล่ะใส่เต็มที่อยู่ใส่บ่ด้เนาะไปท่านผู้ชมไปก่อนสบายดีด้วยว่าสวัสดีทุกคนเอนาะยู่กับเขาเจ้าก็คงสิดี เจ้าอยู่ทุกวันเจ้าอยู่ทุกวันไอ้บอลเลยหวังให้เจ้านั้นกลับมาแค่อยากให้หัวว่าอ